ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้พี่ก้าวจะมีคำถามอะไรนะ
ต้องบอกว่าคำถามในช่วงนี้ที่เข้ามาแบบฮิตๆมากๆเลยเนี่ยเป็นเรื่องของ admission ครับ เพราะว่าในวันที่
ค่ะ
10 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ยน้องๆเขาต้อง admission กันแล้ว
ค่ะ
ผลคะแนน O-NET ก็ออกมาหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยหลายๆ
อืม
คนก็กำลังเคร่งเครียดมากๆ
โอ
ไม่รู้ว่าจะ
้
admission คณะไหนอะไรยังไง
ค่ะ แต่ต้องบอกจริงๆนะคะว่ามันเป็นช่วงพีคของชีวิตช่วงหนึ่งเลยที่เราจะต้องครุ่นคิดแล้วก็ลุ้นอย่างสุดตัวว่าอนาคตของเราเนี่ยจะได้ไปศึกษาต่อที่ไหนค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่พี่ก้าวอยากจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไร
เป็นเขาบอกว่าน้องๆ ปวช ปวส
ค่ะ
เกี่ยวกับระบบ admission แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปหาพี่นัทกันดีกว่าครับ
ค่ะ พี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนานะคะ ผู้ดำเนินรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย CU Radio ค่ะ
และเป็นวิทยากรแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอีกด้วยครับ เดี๋ยวให้พี่นัทตอบกันดีกว่าว่าทั้ง ปวช ปวส เขาจะมีความเกี่ยวข้องกับระบบ admission ได้ยังไงบ้างในช่วงนี้เลยครับ
ค่ะ
นั่นก็คือช่วง
ไขคำถาม
ขานคำตอบ
<laughs> มาถามหาคำตอบจากพี่นัทกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะน้องพรีน้องก้าวแล้วก็สวัสดีค่ะน้องๆคนพันแอดรวมไปถึงผู้ปกครองที่เป็นกำลังใจให้กับคนพันแอดทุกท่านด้วยค่ะ
หรือท่านผู้ปกครองคนไหนอยากจะแอดก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ จี ได้เหรอ
ทำได้
ได้ทำได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ทำได้แต่แบบอย่าไปเลือกคณะเดียวกับลูกอ่ะ
เดี๋ยวไปเรียนเป็นเพื่อนลูกอย่างเงี้ย
ลูกจะโกรธได้จะแบบคู่แข่งเพิ่มขึ้น
นั่นน่ะสิต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของการแอดมิชชั่นเนี่ยมันแรงเหลือเกิน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แรงจนไปถึงน้องๆนะครับ ปวช ปวส เขาเกิดอยากจะเปลี่ยนใจมา
ค่ะ
เฮ้ย
แอดมิชชั่น59ครับพี่นัทมันสามารถทำได้หรือ
keyword สำคัญ
ครับ
ขีดเส้นใต้
กี่เส้นครับ
2เส้น ตัวหนา
ค่ะ
ใส่เครื่องหมายคำพูดข้อมาไว้แล้วก็ปีกกาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับแล้วก็
โอ้โ
แ
ลบทิ้งซะ
ห
ล้ววงเล็บก่อนแล้วค่อยลบทีเดียวไปเลย
เยอะจริงๆนะคะ ทำไมมีความสำคัญยังไงคะพี่
เอาเป็นว่า คือคำสำคัญน้องพรีนคือคำว่าเปลี่ยนใจมันไม่อาจเปลี่ยนใจแบบกระทันหันได้
ค่ะ
เนื่องจากว่าในระบบ admission ไม่ได้ห้ามปวชไม่ได้ห้ามปวส
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ปวชปวสนึกอยากจะเปลี่ยนใจกระโดดมา admission เลยทันทีไม่ได้เพราะว่าสองกลุ่มเนี้ยทั้งปวชปวสเนี่ยเขาไม่ได้มีการจัดสอบ
ค่ะ
O-NET โดยอัตโนมัติ
อืม
หมายถึงโรงเรียนส่งชื่อไปสอบ
ครับ
ค่ะ
พี่พรีมพี่ก้าวอยู่ม.6 อ่ะเรียนไปเล่นไปนี่กระโดดหนังยางนี่ก็เคี้ยวหนังยางเอาหนังยางเอาไม่ใช่เหรอ
พี่ หนังยางเขาไม่ให้ไว้เคี้ยว
อ๋อก็แบบอยากเอาใจพี่พรีนไงเคี้ยวให้มันเปื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะ
ไม่ดีครับไม่ดี
ก็แบบก็เล่นไปวันๆพอถึงเวลาก็ไปสอบโอเน็ตเลย
ครับ
ค่ะ
ถึงไม่ได้สมัครก็ไม่มีปัญหา
อื
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับน้องปวช
ม
ครับ
ค่ะ
น้องปวชต้องเตรียมตัวเพื่อแอดมิชชั่นล่วงหน้านั่นคือต้องสมัครถูกต้องสมัครสอบโอเน็ตเอง
คือต้อง สมัครเอง
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินแล้วแกะ PAT GAT PAT เนี่ยหลายคนไม่ค่อยลืมเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่ามันมีตั้ง2รอบ
ครับ
ลืมรอบแรกก็ยังมีรอบ2 แต่โอเน็ตเนี่ยเขาสอบปลายรอบเลยคือกุมภาพันธ์ปลายรอบการเรียนของน้องม.6
ก็รอบสองได้ ครับ
หรือปวช 3 แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ได้สมัครไว้ล่วงหน้าถึงวันสอบโอเน็ตไปสอบเลยไม่ได้ไง
อื
พอไม่ได้
อืม
ม
ปุ๊บไม่มีคะแนนอยู่กับตัวจึงไม่สามารถแอดมิชชั่นได้
ครับ
อย่างนี้
แล้วไม่ใช่แค่ปวช ปวส นี่หนักกว่าเพราะปวส
ค่ะ
นี่คือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
ครับ
ค่ะ
หมายถึงเรียนต่อจากจบปวช แล้วอีก2ปี
อืม
ค่ะ
แต่การสอบโอเน็ตให้ปวส สอบไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ต้องสอบวันที่จบปวช
อื
3 เข้าใจป่ะ
ม คือต้องสอบก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะไปเรียนเพิ่มอีก2 ปีนั้นด้วย
ถูก แล้วหลายคนพอ
อ๋อ
plan จะไปปวส แล้วก็ไม่ได้ใช้โอเน็ตเพราะป
ครับ
ค่ะ
วส ไม่ได้ต้องใช้โอเน็ตเลย
ค่ะ
เออ
ไปในปวส 2 ปีอุ้ยอยากกลับมาแอด ทีเนี้ยไม่ได้ตลอดกาลเลย
โอ้ยอดเลย
เออ
ค่ะปวช และปวส ต้องสมัครสอบโอเน็ตใช้หลักการเดียวกันคือปีสุดท้ายของช่วงชั้นที่ 4
ครับ
ค่ะ
ก็คือเทียบเท่าการจบม.6 ต้องจบปวช
อืม
3 แล้วสมัคร ส่วนจะนำโอเน็ตไปใช้แอดตอนจบปวช เลย หรือรอไปจบปวส ก็ได้
ค่ะ
อืม
นี่คือแอดนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นระบบรับตรงอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ผูกด้วยโอเน็ตก็ว่ากันไป
อ่า ก็แยกกันไปแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ใช่
เกิดจำไว้ถ้าเกิดว่ามีคะแนนโอเน็ตก็สามารถที่จะ admission ได้แต่ถ้าไม่มีก็ทำไม่ได้
ใช่แล้ว ไม่ได้ค่ะมา
อย่างนี้อีกหนึ่งเรื่องครับ
ยังไง
ปวชเขาจะสามารถเลือกคณะในการ
ค่ะ
admission ได้ทุกคณะหรือเปล่าครับพี่นัท
อ๋อโอเคเมื่อสักครู่เกริ่นเอาไว้นิดนึง
ใช่
คือต้องบอกว่าในระบบ admission เกือบทุกคณะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ใช้คำว่าทุกคณะ
อ่า
เกือบอันนี้ก็ต้องขีดเส้นใต้2 เส้นวงเล็บตัวหนาเช่นเดียวกัน
ครับ จ้ะ
ตัวเอียงด้วย
ใส่ตัวเอียงเข้าไปถ้าย่อหน่อยก็ Ctrl I มันจะทำตัวเอียงได้เร็ว
โอ้โห
แต่สุดท้ายอย่าลืมลบทิ้งนะที่ฟังมาเมื่อกี้
ขึ้น ลบไปเลยค่ะ ลบไปเลย
<laughs> อย่าไปฟังครับอย่าไปฟัง
พี่ก้าวทำไมทำให้น้องมองรายการเราแย่อย่างงี้ไม่ต้องลบค่ะสำคัญมากเกือบ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ทุกคณะ
อืม
แต่ว่าถ้าน้องดูแค่รหัสในระบบ admission
ครับ
ค่ะ
นึกภาพออกนะสองคนยังพอจำความหลังได้ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ได้ครับ
ก็
ที่ก่อน
ได้ครับ
แค่ไม่หลายปีเนี่ยนะ
เหมือนรายละเอียดเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ได้
เขาก็บอกแค่ว่าองค์ประกอบค่าน้ำหนักอะไรเท่าไหร่แค่นั้นเอง
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วรายละเอียดทั้งหมดที่สำคัญว่าปวชได้หรือไม่ได้มันอยู่หน้าหลังๆคือหน้าคุณสมบัติ
ครับ
ค่ะ
มีเหมือนกันค่ะบางคณะเช่นพวกสายวิทยาศาสตร์กำหนด
อ่า ครับ
อืม
เลยว่าต้องเป็นเด็กที่เรียนสายสามัญ
อืม
ค่ะ
เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานจบม.6 ดังนั้นเทียบเท่าไม่สามารถเข้าเรียนได้
ค่ะ
ครับ
แต่โดยภาพรวมแอดมิชชั่นเปิดกว้างหมดเว้นแค่บางคณะเท่านั้น
ค่ะ
สรุปนะคะปวชเกือบทุกคณะเว้นบางคณะที่จะปรากฏแจ้งไว้ในระเบียบการ
ค่ะ
ส่วนรูปแบบของรับตรงถ้ารับตรงดูง่ายๆ keyword สำคัญขีดเส้นใต้หน่อยไหม
ครับ ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องแล้วนะคือคำว่าเทียบเท่า
ค่ะ
ถ้ารับตรงใดเขียนคำว่าเทียบเท่าจัดเลยโป๊ะเชะมาก
อ่า
เอกชนหรือรัฐบาลหรือจะสาขาไหนก็ตามที่ไม่ได้เป็นการเรียนม.4
ครับ
ม.5 ม.6
อืม
ค่ะ
เทียบเท่าพระปริยัติธรรม
อ๋อ
นาฏศิลป์พละศึกษา
ครับ
ปวชรัฐปวชเอกชน เข้าได้ทั้งหมดค่ะนี่คือระบบรับตรงสรุปแล้วปวชก็เข้าได้2ระบบคล้ายๆกัน
ค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ ก็คือต้องดู keyword ด้วยนะว่าเทียบเท่า
ใช่ใช่
แต่อย่างแรกเนี่ยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้วางแผนถึงอนาคตว่าฉันจะเรียนในมหาวิทยาลัยหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าจะเรียนที่เดิมของตัวเองก็สามารถสอบได้เผื่อไว้เลย
อ่ะ
ได้ใช่ไหม
ถูก
เนาะ
คะ จะได้เพิ่มโอกาสของตัวเองด้วย
คือ
ครับ
จบปวชก็สอบสวยๆไว้ก่อนเพราะว่าก็
เออ
ค่ะ
สอบฟรีไง
ครับ
ค่ะ
ลำบากแค่ตอนสมัครแค่นั้น
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่เรายังไม่หยั่งรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมข้อมูลแล้วก็เตรียมเขาเรียกว่า
ค่ะ
item ต่างๆ
อ่า
ค่ะ
ไว้ใช้ในยามวิกาลแล้วกันนะครับน้องๆ
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นัทมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
และกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on TV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องทำท่าเยอะขนาดนั้นเลยพี่
เหมือนนะเหมือนป่ะ
<laughs>
เมื่อเราโกรธเกลียดใครสักคนมากๆ ให้บอกตัวเองว่าชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะอยู่ด้วยความเกลียดชัง
ขอแช่งให้เธอสอบติด เข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัย แช่งให้เธอสอบผ่านฝ่าด่านชีวิตนี้ไปให้ได้ แช่งให้เรียนจบจบ ให้มีคนคบและมีคนรักใคร ฉันไม่มีงานทำดีๆจะแช่งเธออยู่ตรงนี้ ตลอดไป